Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะพบกับก๊อฟแก๊ปและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบค่ะคุณผู้ชมไม่ใครก็เรียกก๊อฟแก๊ปเนี่ยมาทางสายสวยแต่ไม่ใช่แล้วค่ะความจริงก๊อฟแก๊ปเนี่ยเป็นสายซิ่งชอบนั่งซ้อนท้ายผู้ชายค่ะเวลาซิ่งเนี่ยได้กอดได้คลำ พูดแล้วฟินไปหมดเลยวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปก็เลยจะมาตามถามเซเลบริตี้นะคะดาราสวยๆทั้งนั้นเลยอะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาเป็นสายซิ่งหรือว่าสายสวยแต่ถ้าสวยเนี่ยก็ไม่ได้ซิ่งแล้วก็ไม่ได้ชี้ผู้ชายหล่อๆแย่แน่ๆเลยต้องไปตามถามเซเลบริตี้กันตอนนี้เลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ใครจะเป็นเหยื่อก๊อฟแก๊ปเนี่ยอยากสวยแล้วก็ซิ่งแล้วก็ซ้อนแล้วก็สวย
มาเริ่มกันที่สาวนิวเคลียร์กันก่อนเลยล่ะระหว่างสายซิ่งกับสายสวยล่ะชอบแบบไหน
สวยๆแบบนี้เนี่ยคุณเป็นสายซิ่งหรือว่าสายสวยคะ
สายสวยแล้วกันค่ะ ซิ่งไม่เป็นค่ะ ไม่ซิ่งค่ะ
สมมติว่าถ้าเกิดพี่เพชรเนี่ยได้ขับรถหรือขับมอเตอร์ไซค์คุณอยากซ้อนหรือว่าอยากนั่งอะไรมากกว่ากัน
รถค่ะ รถค่ะ มอไซค์ถ้าล้มเนี่ยหน้าพังพังหมดเลยนะคะค่ะ
แล้วถ้าเกิดนั่งรถกับสามีล่ะคะจะอ้อนสามียังไงอะในเมื่อมันนั่งอยู่ในรถอะให้เขารู้สึกว่าแบบอุ๊ยโรแมนติกจังเลยนั่งกับนิวเคลียร์
ก็คงไม่ต้องพูดอะไร มือจับขาลูกๆก็พอ ทำดีๆนะคะ
ขอนะขนลุกไปหมดแล้วขออนุญาตนะคะไปแล้วค่ะ คุณจอยค่ะสวยๆแบบนี้เนี่ยต้องถามนิดนึงค่ะเป็นสายสวยหรือว่าสายซิ่งคะ
เวลาจะไปซิ่งอะก็ซิ่งกับคู่ของเราเราก็ต้องไปซิ่งกับคู่ของเราแล้วซิ่งคนเดียวเราก็ไม่หนุก
อ่าแล้วตอนที่ขับรถนะคะเรากับผู้เนี่ยใครซิ่งกว่ากัน
เอาจริงๆเลยนะเราอ่ะเคยไปลง track ทั้งคู่ใช่ปะแล้วเราอ่ะมีการขับแบบ slalom จอยทำเวลาได้ดีกว่าคุณสามีเยอะเลยนะคะ
โอ้ยไม่ค่อยบัฟเลยแล้วเวลาขับรถเนี่ยมุ่งมั่นขนาดไหนคะต้องแบบอย่างนี้เลยไหม
เราเริ่มเหยียบอ่ะคือเหยียบทีเดียวแล้วเหยียบให้มิดเลยนะแล้วลองหักเลี้ยวแบบขวาที่สุดอ่ะเพื่อที่จะหลบโคลนอ่ะว่าเราหลบได้หรือเปล่าเออก็คิดเอาเองละกันว่าเป็นคนแบบมิดขนาดไหน
โอ้โห ขนาดไหน
แหม ให้รู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาเมาส์กันต่อกับขาซิ่งตัวจริงเสียงจริงและก็ต้องยกให้กับคู่รักคู่นี้
ปกติแล้วคุณเนี่ยเป็นสายสวยหรือว่าสายซิ่งคะ
ไม่อยากจะพูดเลยแต่เราไปทั้งสองสายเลยอะ ได้ไหม
ทั้งสวยทั้งซิ่งใช่ไหม
ใช่จริงๆเนี่ยซิ่งทั้งขับเองแล้วก็ซิ่งทั้งนั่งกับพี่พีเค แต่ว่าเราก็จะแบบเลือกเส้นทางที่แบบขับปลอดภัยนะเรียกว่าทั้งสองสายอะทั้งสวยทั้งซิ่งจริงๆเคยไป test รถก็ประมาณสองร้อยก็น่าจะไป
คุณซิ่งมากคุณโยเกิร์ตกับสามีเนี่ยใครซิ่งกว่ากันคะ
ไม่อยากจะพูดเลยเดี๋ยวจะหาว่าเราบ้าก็ทั้งคู่แต่ว่าเวลาโยนนั่งกับพี่พีเคเนี่ยเขาก็จะขับไม่เร็วมากแต่ว่าตอนเขาขับคนเดียวเนี่ยมั่นใจว่าแบบเขาน่าจะแบบ ซิ่งแน่นอน
เมื่อกี้ค่ะดิฉันเจอภรรยาคุณนะคะเขาบัฟว่าเขาเนี่ยซิ่งกว่าคุณใช่ไหมคะ
จริงจริงอันนี้เป็นเรื่องจริงเขาเป็นคนที่ที่ขับรถค่อนข้างเร็วบนทางด่วนนี่แหละขับขับโคตรเร็ว
เฮ้ย สมมติว่าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยคุณเนี่ยเขาเรียกว่าสายหล่อหรือว่าสายซิ่งคะ
สมัยเนี้ยเหรอสายหล่อดิ
<laughs> แล้วถ้าเกิดก๊อฟแก๊ปเนี่ยเป็นคนขับรถ สมมุติว่าก๊อฟแก๊ปเป็นสาวสวยนะ จะแอ๊วก๊อฟแก๊ปโดยการกอดเวลาแบบซ้อนอะไรอย่างเงี้ยซ้อนมอเตอร์ไซค์อ่ะจะแอ๊วยังไงเหรอ จะนั่งท่าไหนให้รู้สึกว่าแบบใกล้ชิดกันมากที่สุด
ใครเป็นผู้หญิง
นี่สิ อุ้ยถามได้
แล้วพี่ขี่มอเตอร์ไซค์
หนูขี่ดีกว่า แล้วก็พี่พีเคเนี่ยจะกอดหนูยังไงบ้าง
จริงเหรอ เอาจริงใช่ไหม
เออจะเอ้ย กูเขินเมื่อกี้อะไรใหญ่ๆไม่รู้ โดนหลังดิฉัน ไม่ใช่ใช่ไหม ตกใจเลยขอเคลียร์ก่อนว่าอะไรกันแน่ มือถือล่างหรือมือถือบนแหมคุณนี่ ขอบคุณค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ